ตอนที่ผมโตมา ผมมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าแมทธิว แรมซี่ เขาอายุเยอะกว่าผมปีหนึ่ง แต่ก็ยังอยู่เกรดเดียวกับผม ไม่ใช่เพราะว่าเขาโง่นะ แต่พ่อเขาเสียตอนเขาอยู่เกรดสี่ และหลายเดือนหลังจากนั้น แมทก็ต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่างจากที่บ้านและที่โรงเรียน ตอนที่เขาต้องซ้ำชั้นและถูกส่งมาห้องผม เราก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว และมันก็เป็นเวลาไม่นาน ก่อนที่ผมจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านของเขามากกว่าบ้านตัวเอง แม่ของแมทใจดีมากๆ แต่เธอทำงานหนัก เธอจึงไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แปลว่าทุกครั้งที่ผมไปบ้านเขา เราก็ใช้เวลาอยู่แต่กับลุงของแมทที่มีชื่อว่าจีนมากกว่าคนอื่นๆ ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยให้เราเล่นกันเอง แต่ถ้าวันไหนผมค้างบ้านแมทและแม่เขาต้องกลับดึก จีนก็จะมาเฝ้าดูเราจนกว่าเธอจะกลับมา คืนที่เป็นแบบนั้นนะ มันเป็นความทรงจำสุดโปรดในวัยเด็กของผมเลย อยู่กับเพื่อนสนิท ขณะที่ลุงสุดเจ๋งของเขาทำแฮมเบอร์เกอร์ให้กิน และเล่าเรื่องราวต่างๆของเขาที่เขาไปเจอมา หรือเขาได้ยินมา ในช่วงยุคยี่สิบกว่าปีที่เขาเป็นทหารและท่องโลกไปกับหน่วยของเขา เขาเกษียณจากอาการบาดเจ็บไปแล้ว ตอนที่ผมมารู้จักกับเขาทีแรก และจากรูปร่างอ้วน ผมเทา เดินแกว่งเบียร์ไปมาขณะจิ้มเนื้อบนเตา ทำให้มันยากที่ผมจะเชื่อว่าเขาเคยเป็นทหารมาก่อน โดยเฉพาะเป็นนักผจญภัยท่องโลกเหมือนในเรื่องของเขา แต่ตอนที่เขาเอ่ยปากเล่าเรื่องนะ ทุกอย่างมันก็ดูเปลี่ยนไปทันทีเลย ต่างจากผู้ใหญ่คนอื่นๆ เขาดูจะเข้าใจว่าเด็กๆอย่างเราสนใจในเรื่องแนวไหน เรื่องราวของการต่อสู้ เมืองประหลาดๆ ปืน รถถัง สัตว์อันตรายอะไรพวกเนี้ย ยิ่งผมใช้เวลากับเขามากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนสักวัน เรื่องเล่าของเขาจะต้องหมดไปแน่ๆ แต่ไม่เลย เหมือนการผจญภัยของเขาจะไม่มีที่สิ้นสุด ที่จริง ในปีสุดท้ายที่ผมรู้จักกับเขา เขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวของสิ่งแปลกประหลาดที่เขาเคยได้ยิน หรือเคยเจอมากับตัว ถ้าเป็นคนอื่นเล่านะ ผมคงตีความไปว่ามันเป็นเรื่องแต่งเองโดยทันทีเลย แต่งให้ดูน่าตื่นเต้น น่าสนใจเกินตัว เหมาะสำหรับเด็กน้อยอ่อนต่อโลกสองคนอย่างเรา แต่จีนไม่ใช่คนอย่างนั้น เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการเล่าเรื่อง และเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมา ผมไม่เคยเซนส์เลยว่าเขาจะปรุงแต่งอะไรในเรื่องราวของเขา นอกเหนือจากการเล่าให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ถึงผมจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเรื่องทั้งหมดของเขานั้นมันเป็นการโกหกหรือเปล่า แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยตอนนี้คือ มีเรื่องหนึ่งของเขาได้ช่วยชีวิตผมเอาไว้ นี่คือตอนที่ผมอายุสิบสอง และแมทก็เพิ่งจะสิบสามพอดี เรากำลังแคมป์กันอยู่ในป่าหลังบ้านของแมท และจีนก็แวะมาอยู่ด้วยจนกว่าเราจะเข้านอน เขาก่อกองไฟให้เราในสวนหลังบ้าน และหลังกินข้าวเย็นกันเสร็จ เราก็มานั่งเกาะกลุ่มรอบๆมัน จ้องมองกองไฟ ขณะที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับช่วงที่เขาไปประจำการอยู่ที่阿拉สกา เขาบอกว่าตอนเขาอยู่ที่นู่น มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะหนาวแล้วก็น่าเบื่อ เมืองข้างบนนั้นมันก็เล็ก และคนส่วนใหญ่ถึงจะใจดีนะ แต่พวกเขาก็ค่อนข้างเก็บตัว พื้นที่มันสวย แต่มันดูต่างแดนมากๆ เหมือนจะดุร้าย จนทำให้เขาคิดถึงผืนดินแห้งๆ อุ่นๆ ในอาริโซนา ที่ที่เขาถูกประจำการอยู่เป็นปีๆก่อนหน้านี้ งานของเขาที่阿拉สกา ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นด้วย แค่ตรวจดูเอกสาร แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนหัวหน้า ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินเหล้าหรือการนอน ถึงอย่างนั้น เขาบอกเรา ตอนที่หัวหน้าตื่นแล้วก็ไม่ได้เมามาก เขาก็เป็นคนที่ดีอยู่นะ เขาจะเล่าเรื่องให้จีนฟังเกี่ยวกับคนข้างบนนั้น ประวัติของที่นั่น แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ตามมากับมัน นั่นแหละ คือตอนที่จีนได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงที่จะมาเคาะประตูเป็นบางครั้ง แล้วก็ขอเข้ามาข้างในเพราะมันหนาว ที่หัวหน้าของลุงเล่ามานะ ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ในสถานีที่อยู่ตรงส่วนเหนือของเมืองแองเคอเรจ แล้วจู่ๆพายุหิมะก็มาพอดี เขามีของตุนเอาไว้สำหรับแค่ไม่กี่วัน คืนที่สาม เขาจึงเริ่มจะระหวาดระแวงละ ถึงเขาจะอยู่ในโซนเหนือมาได้หลายเดือนแล้วนะตอนนั้น แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเหมือนถูกขังให้ไปไหนไม่ได้จากสภาพอากาศ พายุหิมะมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ และความโดดเดี่ยว มันทำให้เขายอมรับเลยว่าเขากรีดออกมาตอนได้ยินเสียงเคาะประตู ถึงหัวหน้าของลุงจะไม่ได้โดดเด่นด้านการศึกษาเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ไม่ใช่คนโง่ เขารู้ว่าไม่มีคนอาศัยอยู่ในละแวก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนี้เลย การที่จะมีคนมายืนรออยู่ข้างนอกในที่แบบนี้ และในสภาพอากาศแบบนี้ มัน มันฟังดูไม่เมคเซนส์เลย ความคิดแรกของเขาคือ มีคนขึ้นมาปลดประจำการเขาจากสาเหตุอะไรสักอย่าง แต่ตอนที่เขาเดินไปที่ประตู เขาก็ได้ยินเสียงเหมือน เสียงผู้หญิงวัยรุ่นมาจากอีกฝั่ง ขอเข้าไปหน่อย ฉันหนาวมากๆ นี่มันทำให้เขาช็อกมาก มันไม่มีหน่วยทหารผู้หญิงคนไหนที่ได้มาประจำการในเขตนี้เลยจากที่เขารู้ และพอคิดอยู่สักพัก เขาก็นึกได้ว่า มันต้องมีข้อความแจ้งมาล่วงหน้าก่อนสิ ถ้าจะมีคนขึ้นมาที่นี่ในคืนนี้จริงๆ แล้วนี่จะเป็นใครได้ล่ะ ขณะที่หัวใจเต้นตุบๆ เขาก็ตอบกลับไป เออคุณครับ คุณเป็นใครเหรอครับ ฉันหลงมา ข้างนอกหนาวมากๆ พายุมันพาฉันหลงมาทางนี้ ขอร้องให้ฉันเข้าไปเถอะ นี่มันประหลาดมากๆ แต่น้ำเสียงของเธอก็ดูกลัวจริงๆ และถ้าเขาปล่อยให้เธอรออยู่ข้างนอกอย่างนั้น เธอต้องหนาวตายแน่ๆ ถึงอย่างนั้น พื้นที่ข้างหน้าแถวๆประตู มันก็มีกองหิมะหนาสองฟุตกั้นอยู่ ถึงเขาจะตักมันออกไปแล้วเมื่อเช้า แต่พายุมันก็แรงมากจริงๆ ถ้าเขาจะให้เธอเข้ามา เขาจำเป็นต้องถือพลั่วกับไฟฉายออกไปตักหิมะเปิดทางเข้าหน้าประตูก่อน เขาสวมชุดกันหนาว และปีนขึ้นบันไดไปในห้องใต้หลังคา ที่ที่มีไว้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้อะไรพวกนี้แหละ เขาบอกลุงว่าตอนนั้นมันหนาวมากๆ หนาวที่สุดที่เขาเคยเจอมาเลย แต่นั่นส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากความกลัวของเขาในตอนนั้นก็ได้ หัวหน้าเขาบอกว่าส่วนหนึ่งของเขาก็เป็นห่วงน้องคนนั้นนะ แต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกได้เหมือนอะไรบางอย่าง มันผิดปกติแปลกๆ เหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่อันตรายอย่างอธิบายไม่ถูก เกี่ยวกับไอ้คนแปลกหน้าในคืนมืดมิดอันหนาวเหน็บแห่งนี้ นั่นคือสาเหตุที่เขาส่องไฟฉายผ่านขอบหลังคาไปเช็คหน้าประตูก่อนที่จะปีนลงไปข้างล่าง จีนยิ้มเจือนๆให้แมทก่อนจะซดเบียร์ของเขาและวางมันไว้ข้างๆตัว เขาบอกว่าถึงบางส่วนของมันจะจมอยู่ในหิมะข้างหน้าประตู แต่พอมองลงไป เขาก็เห็นส่วนบนของร่างตัวอะไรสักอย่าง เขาบอกว่ามันใหญ่มากๆ จากขนาดตัวน่าจะหนักสองร้อยกว่ากิโลได้ หรือไม่ก็มากกว่านั้น มันมีกระดองเหมือนกุ้ง ล็อบสเตอร์ และขาเหมือนแมงมุม เต็มไปด้วยขนสีขาว กำลังตั้งท่ารอ ส่วนโค้งตรงกระดองของมันลอยอยู่เหนือพื้นหิมะข้างหน้า แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือ หัวของมัน เพราะว่านั่นมันไม่ใช่หัวจริงๆของมัน ไม่ ร่างที่สูงยาวเกินห้าฟุต ยืนสง่าลอยอยู่ข้างหน้า แต่หัว หัวอันผอมบางที่ถูกคลุมด้วยอะไรสักอย่าง ที่เหมือนผ้าหรือเสื้อคลุมยื่นออกมา จีนเหลือบสายตามองเรา ขณะที่เขาเอามือลูบหน้าตัวเอง เขาบอกว่าเขาเห็นหน้าข้างใต้ผ้าคลุมนั้น หน้าผู้หญิง ผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เขาเคยเจอมา จีนจัดเก้าอี้หันหน้ามาทางเรา แล้วก็พูดต่อ แต่มันก็เห็นเขาเหมือนกัน เขามองได้เพียงไม่กี่วินาที มันก็สังเกตเห็นแสงที่ส่องลงมา แล้วก็หันหัวที่ดูเหมือนผู้หญิงอันนั้นมาทางเขา เขาบอกลุงว่า ตอนนั้นเขาช็อกมากๆ จนขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย บางส่วนในสมองเขาที่ยังคงทำงานอยู่ คิดว่าเธออาจจะอยากพูดอะไรสักอย่างกับเขาอีก เชิญชวนให้เขาลงไป จีนหอบหายใจเบาๆ แต่ไม่ จู่ๆมันก็กรีดร้องขึ้นมา เขาบอกว่าเสียงมันไม่ได้มาจากปากของผู้หญิงคนนั้นเลย เขาเห็นหิมะเคลื่อนตามตัวของมัน เหมือนไอน้ำที่พุ่งออกจากกา อากาศข้างนอกมันถูกปกคลุมไปด้วยเสียงกรีดอันสยองขวัญที่ดังสนั่น เขารู้ว่ามันกำลังโมโห และมันก็กำลังจะมาล่าเขาต่อ เขารีบกลับเข้าไปในห้อง ล็อกประตูดาดฟ้าข้างหลัง และหยิบปืนเตรียมไว้ เผื่อไอ้นั่นมันจะเข้ามาข้างในได้ เขาได้ยินเสียงมาจากตรงหลังคา แต่ก็ไม่มีอะไรพยายามจะพังประตู หรือหลังคาเข้ามาข้างในเลย เขาไม่ได้นอนจนเช้า พอพระอาทิตย์ขึ้น เขาก็วิทยุไปขอความช่วยเหลือ อ้างว่าตัวเองป่วยหนัก แมทกับผมจ้องตาโตไปทางเขาด้วยความกลัว ขณะที่จีนหัวเราะเบาๆ แล้วก็ยักไหล่ ส่วนสำคัญก็มีอยู่เท่านี้แหละ เจ้าหน้าที่มาพาตัวเขาไป แล้วก็ไม่เจอเบาะแสว่ามันจะมีอะไรผิดปกติข้างนอก เขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครข้างบนนั้นฟังเลย จีนเอนตัวมาข้างหน้า เข้าหากองไฟ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาดื่มเบียร์อยู่ในตัวเมือง แล้วไปตีสนิทกับคนพื้นเมืองแถวนั้นเข้า พวกเขาคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยอยู่สักพัก และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องสิ่งที่เขาเจอตอนไปทำงานอยู่ในสถานีอันนั้น รู้ไหม เขาบอกว่าเพื่อนดื่มของเขาหายเมาในทันทีเลย แล้วก็บอกว่าเขาโชคดีมากๆที่รอดมาได้ แล้วได้มานั่งเล่าอยู่ตรงนี้ ผมโบกมือขึ้นหาจีน เหมือนผมเป็นเด็กในชั้นเรียน งั้น แปลว่าชายคนนั้นรู้ว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมฮะ จีนพยักหน้าช้าๆ อาจจะนะ อย่างน้อยก็รู้นิดนึง ชายคนนั้นบอกว่ามันไม่ได้มีชื่อหรืออะไรหรอก แต่มันเป็นสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น ไม่แน่อาจจะอาศัยอยู่ในที่อื่นๆด้วย เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะในปีที่ผ่านมา และเขาก็มีอาหรือใครสักคนเนี่ยแหละในครอบครัวของเขา บอกว่าเคยเห็นมัน บางคนบอกว่า มันคือวิญญาณร้าย บางคนก็บอกว่ามันเป็นสัตว์ที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังไงก็เหอะ มันฉลาดมากๆฉลาดเหมือนกับมนุษย์เลย แล้วก็สื่อสารกับเราๆได้ด้วย เพื่อจะหลอกล่อเรา หัวหน้าของลุง เรียกมันว่าจอมโกหก เขาบอกว่าได้มันมาจากเพื่อนดื่มของเขานั่นแหละ ลุงคิดว่า มันอาจจะอยากล่อเหยื่อออกมาก่อน โดยใช้ส่วนของมันที่มีรูปร่างและหน้าตาเหมือนมนุษย์ จะได้ฆ่าง่ายๆแต่หัวหน้าของลุงบอกว่าไม่ใช่ ที่มันต้องทำอย่างนั้นก็เพราะ จากที่เขาได้ยินมานะ สัตว์นั่น มันจะมีกฎที่มันต้องทำตาม มันจะล่าแต่สิ่งที่เชิญชวนมัน ล่าแต่สิ่งที่พ่ายแพ้แก่คำหลอกล่อของมัน และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดออกมา จะเป็นการโกหกทั้งหมด ทุกครั้ง จีนเอานิ้วชี้มาทางผมแล้วก็แมท นั่นอาจจะฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันเป็นสิ่งสำคัญ ที่พวกหนูๆต้องจำเอาไว้ จากที่ลุงเข้าใจ มันไม่สามารถพูดความจริงได้เลย แต่มันจำเป็นต้องคุยกับเรา เพื่อหลอกล่อ และพยายามทำให้เราต้อนรับมันเข้าไป ดังนั้น นี่แปลว่า ถ้าเราถามคำถามที่ถูกต้อง ถามแบบถูกวิธี ถามแบบที่จะทำให้มันตอบไม่ได้ หรือไม่ก็เผยตัวเองออกมาจากการโกหกของมัน นั่นแหละ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรารู้ได้ว่านี่คือมันโดยที่ไม่ต้องเปิดประตู จีนนั่งพิงกลับไปในเก้าอี้ของเขาแล้วก็ยิ้ม เออ หวังว่าจะไม่มีอะไรมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวเต็นท์พวกหนูนะคืนนี้ ผมไม่ได้นึกถึงจีนมานานแล้ว จนกระทั่งเมื่อสามคืนก่อน แมทถูกวินิจฉัยว่าเป็นลูคีเมียตอนอายุสิบสี่ และเขาก็เสียชีวิตในสองปีต่อมา และยี่สิบปีที่ผ่านมานี้ ผมก็ไม่ได้เจอหรือติดต่อกับครอบครัวของเขาอีกเลย แต่แล้ว เมื่อสามคืนก่อน ผมนั่งหนาวและหวาดกลัวอยู่ริมถนนมืดๆตอนนั้นแหละ ที่เรื่องราวของลุงจีนกลับมาอยู่ในหัวผมอีกครั้ง ผมกำลังขับรถอยู่ในพายุหิมะที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเจอมา ผมรู้สึกได้ว่ารถผมลื่นอยู่บนถนนเป็นครั้งที่ร้อยได้แล้วมั้ง พายุหิมะแบบนี้ มันผิดธรรมชาติมากในเขตเมืองที่ผมอาศัยอยู่ ผมจึงไม่มีโซ่หรือล้อหิมะมาเปลี่ยนเลย แต่ผมก็พยายามขับช้าๆ และระมัดระวังที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภรรยาผมมีอาการปวดท้องครรภ์อย่างรุนแรงไกลสามชั่วโมงจากตรงนี้ไป ถึงผมจะรู้ว่าเธอเข้าไปเช็คอินในโรงพยาบาลแล้วนะ แต่ผมก็อยากจะไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุด โดยที่ตัวเองต้องปลอดภัยด้วย แต่ผมโง่เอง ตอนที่รถผมไปเหยียบก้อนน้ำแข็งบนถนน ผมลกและหันล้อเร็วเกินไป รถผมจึงไปตกอยู่ข้างทาง ถึงผมจะขับอยู่บนถนนเส้นหลักนะ แต่นี่มันก็ดึกมากๆแล้ว แถมยังอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ ผมจึงไม่เห็นรถในบริเวณผมเลยสักคัน ผมพยายามจะดันรถกลับขึ้นไปเอง แต่นั่นก็ล้มเหลว มีแต่ทำให้ผมตัวเปียกแล้วก็หนาวกว่าเดิม ผมโมโห ผมโวยวาย แล้วก็พยายามโทรเรียกรถลากอยู่นานพอสมควร สุดท้ายแล้ว ผมก็โทรติดสักทีจากเบอร์ที่สามในสมุดของผม พวกเขาบอกว่าจะมาแหละ แต่ต้องใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง จากสภาพอากาศ สถานที่ และลูกค้าคนอื่นๆที่โทรมาก่อน ผมมองดูหน้าปัดแก๊สของผม แล้วจึงตัดสินใจสตาร์ทเครื่องไว้ก่อน ประมาณสิบนาที เพื่อปรับให้อากาศข้างในมันอุ่นกว่านี้ หลังจากนั้นค่อยดับเครื่อง และนั่งในความมืดแป๊บหนึ่งเพื่อเก็บเชื้อเพลิง ตัวผมสั่นไม่หยุด และผมก็พยายามโทรไปที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คว่าภรรยาผมโอเคหรือเปล่า แล้วก็บอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่ผมไม่สามารถโทรออกได้เลย แบตผมก็เหลือเยอะนะ แต่จากสัญญาณที่ผมมีอยู่สามขีดเมื่อกี้นี้ ตอนนี้มันเหลือแค่หนึ่ง แล้วก็กระพริบไปมาเหมือนไฟเทียนที่กำลังมอด ขณะที่ผมกำลังดูมันกระพริบหายไปครั้งสุดท้าย มันก็ไม่กลับมาอีกเลย ถ้าผมลองปิดแล้วก็เปิดมัน ผม ขอเข้าไปหน่อย ผมหนาวมากๆ ผมสะดุ้งกรีดแล้วมองไปที่หน้าต่างฝั่งคนขับ ที่จ้องกลับมาคือเด็กชายตัวน้อยๆ ตาของเขาเปิดกว้างจากความกลัว ตอนที่มาสบกับตาของผม ขอร้องเถอะครับพี่ ขอผมเข้าไปหน่อย ผมเห็นเหมือนจะเป็นน้ำมูกแข็งอยู่บนปากของเขา และริมฝีปากสีฟ้าซีดๆของเขาสั่น ขณะกำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากผม นี่มันอะไรกัน เขาออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้คนเดียวได้ยังไง ผมต้องเอาเขาเข้ามา แล้วก็สตาร์ทเครื่องอีกรอบ แล้วก็ จู่ๆ ความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในหัวผม ก็เด้งกลับขึ้นมา แสงสีส้มอ่อนๆจากเปลวไฟส่องใบหน้าของจีน ขณะที่เขากำลังเล่าเรื่องของสัตว์ ที่ออกล่าในคืนอันหนาวเหน็บ จอมโกหก ผมมองกลับไปที่เด็กคนนั้น นี่มันบ้าชัดๆเรื่องนั้นมันไม่น่าใช่เรื่องจริงหรอก แล้วเด็กนี่จะแข็งตายแน่ๆถ้าผมไม่รีบทำอะไรสักอย่าง ใช่ เขาดูเหมือนเขากำลังใส่เสื้อคลุมแจ็คเก็ตอะไรสักอย่าง แต่ข้างนอกมันก็หนาวขนาดนั้น มันก็คงจะไม่แปลกแล้วถ้า กลืนน้ำลาย ผมยิ้มไปหาเด็กน้อยหน้าซีดที่กำลังจ้องเข้ามา หนูออกมาอยู่ข้างนอกได้ยังไงเหรอ เด็กน้อยจ้องผมสักพัก
แม่ผม เธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมปลุกเธอไม่ตื่น ผมเลยออกมาขอความช่วยเหลือ แล้วผมก็
เขาร้องไห้แล้วตอนนี้เอามือเล็กๆของเขามาแปะไว้ที่หน้าต่าง นี่ผมรออะไรอยู่วะเนี่ย โถ่เว้ยผมปลดล็อกประตู แต่ผมก็ลังเลที่จะเปิดมัน ผมนึกย้อนถึงเรื่องที่จีนเล่าให้ฟัง ไอ้ตัวนั้น มันถูกเรียกว่าจอมโกหกเพราะมันจำเป็นต้องโกหก มันจำเป็นต้องหลอก แต่ถ้าเราถามคำถามที่ถูกต้องเราจะจับผิดมันได้ หายใจเข้าลึกๆผมหันหน้าหนีจากเด็กชาย หนูหนูชื่ออะไรเหรอ
แมทธิว แต่คนอื่นเรียกผมว่าแมท ให้ผมเข้าไปเถอะพี่
ผมรู้สึกเหมือนโดนต่อยแรงๆที่ท้อง แต่ตอนที่ผมมองขึ้นไป เด็กน้อยคนนี้ก็ดูกลัวมากๆไม่ได้เหมือนกับเขาที่เพิ่งเรียกชื่อเพื่อนสนิทของผมที่ตายไปแล้ว มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆ ผมต้องหยุดคิดมากสักทีแล้วช่วยเขา มือผมอยู่ตรงกลอนประตูรถแล้ว แต่ผมก็ยังลังเล ถ้าเรื่องที่จีนพูดมันเป็นเรื่องจริง แล้วผมจะต้องถามคำถามแบบไหนกันล่ะ หนูเป็นเด็ก เอ่อ มนุษย์อายุน้อยใช่ไหม น้องเขายักคิ้วขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ คำถามเมื่อกี้โคตรโง่เลย ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่ต้องโกหก มันก็ต้องตอบว่าใช่ ถ้าเป็นเด็กจริงๆ เขาก็ต้องตอบว่าใช่ นี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืม โอเค ผมจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ ถ้าผมถามเขาว่าหนูไม่ใช่เด็กใช่ไหม มันก็ไม่ได้อีก มันก็จะเป็นปัญหาเดิม ถูกไหม ถ้าเขาเป็นเด็กที่กำลังพูดความจริงอยู่ ถึงเขาจะตอบว่าไม่ ก็ไม่ผิด และถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่ต้องโกหก ถึงมันจะตอบว่าไม่ ก็ไม่ผิดอยู่ดี เชี่ยจะเอาไงดีวะ หรือว่าช่างแม่งแล้วก็เปิดประตูไปเลย
ขอร้องเถอะพี่ ผมเหนื่อยมาก ผมกลัว ผมหนาว
ตัวสั่นรัวๆผมเอามือไปจับที่กลอนอีกครั้ง ตัดสินใจจะเปิดประตูและให้เด็กน้อยคนนี้เข้ามาสักที แต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ ผมก็ได้ยินตัวเองเอ่ยปากถามอีกคำถามออกไป หนูไม่ได้โกหกเพื่อที่จะให้พี่เปิดประตูใช่ไหม ผมยังคงลังเลกับกลอนประตู รอให้เขาสับสนจากคำถามประหลาดอันนี้ หรือไม่ก็ตอบผมว่าไม่ แต่บรรยากาศมันเงียบอยู่สักพัก และตอนที่ผมมองขึ้นไป ผมก็เห็นริมฝีปากของเด็กคนนี้กดชิดจนติดกับหน้าต่างแล้ว
ใช่
ผมขมวดคิ้วเอามือออกจากกลอนอีกครั้ง ใช่หนูไม่ได้โกหกหรือใช่หนูโกหกล่ะ ปากเขากลับมาสั่นอีกครั้ง
ให้ผมเข้าไปทีเถอะ ผมหนาว
ผมต้องคิดให้ดีๆการที่เขาตอบว่าใช่มันจะหมายความว่ายังไงก็ได้ แต่ปฏิกิริยาของเขา มันเหมือนกับเขาโมโหที่ตัวเองโดนจับได้หรืออะไรสักอย่างเลย แต่นั่นมันไม่ใช่หลักฐานที่แน่ชัดพอ ผมแค่ต้อง ตอนนี้หนูอยู่ข้างนอกรถพี่หรือเปล่า ตอนที่ผมสบตากับเขาครั้งนี้ มัน มันดูมืดมน และเย็นชามากขึ้น
ฮะ พี่ ผมขอร้อง ให้ผมเข้าไปเถอะ
ผมรู้สึกถึงความตื่นกลัวที่วิ่งมาจากหลังของผม ตอบมาหน่อยนะขอร้อง ตอนนี้หนูอยู่ข้างนอกรถพี่หรือเปล่า ริมฝีปากที่สั่นของเด็กน้อยหยุดนิ่งในทันที และรอยยิ้มอันชั่วร้ายก็บานขึ้นมาบนใบหน้าของเขา
ไม่
ในตอนนั้นจู่ๆเขาก็หายแวบไปเลย ผมเห็นร่างเบลอๆในความมืดและได้ยินเสียงโพรงหญ้ากับต้นไม้เหมือนอะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่มหึมากำลังดันตัวเองเข้าไปในป่า หลังจากนั้น ก็ไม่มีสัญญาณของเด็กน้อยหรืออะไรอย่างอื่นอีกเลย ขณะที่ผมกำลังนั่งอย่างโดดเดี่ยวในคืนอันหนาวเหน็บนี้ต่อไป พอผ่านไปสักพัก โทรศัพท์ผมก็กลับมามีสัญญาณอีกครั้ง ผมจึงโทรไปเช็คกับที่โรงพยาบาลเรื่องภรรยาของผม ทางนู้นบอกว่าตอนนี้เธอโอเคแล้ว และพวกเขาบอกว่าจะส่งต่อข้อความของผมไปให้ตอนเธอตื่น หนึ่งชั่วโมงต่อมา รถลากก็มาถึง ผมไม่ยอมลงจากรถของผมเลยตอนที่เขากำลังลากรถผมกลับขึ้นถนน ตอนนี้ ขณะที่ผมกำลังเขียนข้อความนี้อยู่ ผมเพิ่งกลับมาจากไปอุ้มลูกที่โรงพยาบาล เขาเป็นเด็กชายที่แข็งแรงมากๆแต่หลังจากได้เจอหน้าเขามาสองวัน ผมก็ตกหลุมรักเขาเข้าซะแล้ว ภรรยาผมถามว่าผมอยากจะตั้งชื่อเขาว่าแมทธิวตามชื่อเพื่อนสนิทของผมในวัยเด็กหรือเปล่า แต่ผมส่ายหัวทันที รอให้เธอกลับมาพักผ่อนที่บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้เธอฟังแล้วกัน แต่ที่จริงมันก็ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะตั้งชื่อเขาว่าอะไร ยังไงเขาก็จะเติบโตมาเป็นคนดี แล้วก็แข็งแกร่ง เราจะเตรียมตัวให้เขารับมือกับโลกที่อบอุ่นและงดงาม แต่ก็แปลกประหลาดและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน โลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราเห็น และเขาก็ต้องระวังให้มากๆ โดยเฉพาะการต้อนรับคนแปลกหน้าเข้ามาข้างใน จากคืนอันหนาวเหน็บสวัสดีครับ ผม DarkAct เองนะครับ ก็ขอบคุณที่ทนฟังเสียงผมมาจนจบได้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ บาย